นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะตรวจติดตามร้อยเอ็ดโมเดล ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ วันนี้เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ตรวจติดตามร้อยเอ็ดโมเดล ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติด ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ณ วัดขวาวทุ่ง อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยรับฟังการบรรยายสรุปร้อยเอ็ดโมเดล และนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ขอให้เรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นเรื่องของทุกคนที่ช่วยกันอย่างจริงจัง และการบำบัดรักษาขอให้ทุกหน่วยงานทำงานบูรณาการและเพิ่มการรักษาพยาบาล เน้นย้ำตัดวงจรยาเสพติด เน้นมาตรการบังคับใช้กฎหมาย พร้อมบำบัดรักษาให้ได้รับการบำบัดรักษาอย่าง จริงจัง และแผนขอรัฐบาลพร้อมที่ฝึกอาชีพ ให้ผู้เข้ารับการบำบัดรักษาให้สามารถออกไปประกอบอาชีพตนเองได้ รัฐบาลขอเริ่มที่จังหวัดนำร่องนี้ก่อนและรัฐบาลเน้นย้ำขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไป จากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมกระบวนการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด โครงการมินิธัญรักษ์ ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด เยี่ยมชมโครงการมินิธัญรักษ์ และให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัด และเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ เดินทางไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำใส อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อติดตามการฝึกอาชีพของผู้ที่ผ่านการบำบัดแล้ว ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้พวกเขากลับคืนสู่สังคมได้อย่างมั่นคง ซึ่งรัฐบาลมุ่งหวังให้ร้อยเอ็ดโมเดลเป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศและเชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ประเทศไทยจะสามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืน
ครับในขณะนี้นะครับท่าน นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางมาถึงนะครับณสถานที่แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีนะครับคณะนะครับของท่านกำนันอำนวยสุนทรีนะครับซึ่งเรา
และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ครับสำหรับขั้นการเตรียมการและขั้นการปฏิบัติการนะครับหน่วยได้จัดกำลังพลนะครับจำนวนการปฏิบัติ ระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับตำบลนะครับในขั้นเตรียมการและขั้นในการปฏิบัติการนะครับส่วนขั้นประชาชนครับ
ทั้งสี่ท่านนะครับ และก็ขอให้ท่านอยู่ในความสงบนิดนึงนะครับเพื่อที่จะทำการดำเนินการนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีนะครับหลายท่านนะครับวันนี้ท่านเสกสิทธิ์นิยมชัยนะครับเป็นการ
กราบเรียนพระท่านรัฐมนตรีและพระท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีท่านผู้บัญชาหัวหน้าส่วนราชการและผู้มีเกียรติที่เคารพกระผมนายชัชวาล นิจสิริวงศ์รองผู้ว่าการจังหวัด ต่อเนื่องมาถึงท่านแพทองธารชินวัตรได้กำหนดให้การป้องกันห้าจังหวัดเป้าหมาย และจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำร้อยเอ็ดโมเดลนะครับส่วนการดำเนินการนะฮะเป็นที่ทราบมีคิดเป็นระยะแล้วนะครับนอกจากนี้เราได้นะฮะให้เกิดขึ้นโดยเรามีการผู้ค้ารายใหม่โดยเราได้จัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือที่เรียกว่าชรบเป็นหน่วยเฝ้าระวังสาม ด้านปราบปรามได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการตำบลนะมีการตรวจปัสสาวะเป็นประจำหากตรวจพบผลเป็นการปฏิบัติต่อทุกภาคส่วนทำให้การทำงานเป็นไปอย่างความราบรื่น สุดท้ายนี้กระผมขออนุญาตกราบเรียนยืนยันพระท่านนายกรัฐมนตรีว่าผมเป็นตัวแทนของ ท่านผู้การตำรวจท่านผบ.ทบ.ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับ รวมถึงส่วนราชการและพี่น้องประชาชนท่านหนึ่งล้านสามแสนคนในจังหวัดเราพร้อมที่จะขับเคลื่อน งานให้เป็นจังหวัดสีขาวแบบยั่งยืน
ค่ะ เอ่อกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ก็เอ่อ เสียงแหบนิดนึง ยังไม่ค่อยหายดีนะคะแต่ว่า ฟังฟังได้ไหมคะ ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้ก็ ดีใจมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่วันนี้ได้ลงมาติดตามงานต่อนะคะจากตั้งแต่ท่านนายกเศรษฐานะคะก็ทราบมาตลอดนะคะว่า มีความจริงจังอย่างมากในการที่จะพยายาม ปราบปรามปัญหายาเสพติดของทางประเทศนะคะแล้วก็ที่ร้อยเอ็ดก็ได้เริ่มกันมาอย่างสวยงามมากๆนะคะก็มี ธวัชบุรีโมเดลนะคะแล้วก็มีท่าวังผาที่จังหวัดน่านด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศนะคะอย่างที่เคยบอกกันไป ในทุกๆเวทีนะคะว่าปัญหาของยาเสพติดเหมือนเป็นปัญหาพื้นฐานนะคะถ้ายาเสพติดเนี่ยยังอยู่คนยังติดยาเสพติดก็ทำให้ประเทศพัฒนาไปได้ยากถึงเราจะมีนโยบายดีๆแค่ไหนแต่นโยบายยาเสพติดไม่เอาจริงเนี่ยก็จะต่อนโยบายอื่นๆได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะว่านโยบายยาเสพติดก็เลยถูกเป็นวาระแห่งชาตินะคะซึ่งทางรัฐบาลเองก็ได้เสนอแถลงต่อรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ต้องก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ทำงานกันอย่าง จริงจังนะคะแล้วก็เมื่อกี้เดินเข้ามาที่มีการรายงานกันเกิดขึ้นก็ทราบเลยว่าต้องอาศัยค่ะว่า รัฐบาลนี้ก็ยังที่จะยืนยันในการแก้ไขปัญหาของยาเสพติดอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะอย่างเข้มข้นแล้วก็จริงจังค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อติดปัญหายังไงเนี่ยก็ขอให้แจ้งมาว่ารัฐบาลจะช่วย support ตรงไหนได้บ้างนะคะอันนี้เราเต็มที่แล้วก็ไม่อยากให้ลูกหลานโตขึ้นมาในสังคมที่เต็มไปด้วยยาเสพติดเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่เราจะไปต่อนะคะโดยหลังจากนี้ค่ะก็จะขอขยายผลการดำเนินงานนะคะไปยังพื้นที่ต่างๆด้วยตามภูมิภาคนะคะโดยที่เราจะเซตจังหวัดนำร่องขึ้นมาทั้งหมดสิบจังหวัดนะคะก็กระจายไปทั่วประเทศไทยนะคะ ภาคเหนือค่ะ ก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะภาคกลางก็จะมีอุทัยธานีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะสกลนครนครพนมภาคตะวันออกค่ะระยองภาคใต้นครศรีธรรมราชตรังนราธิวาสนะคะอันนี้ก็ขอเป็นสิบจังหวัดนำร่องที่เราจะต้องแก้ปัญหายาเสพติดแล้วก็ ยกระดับให้มันเข้มข้นขึ้นค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ขอให้ปปสค่ะจัดจัดทำในเรื่องของแดชบอร์ดในการอัปเดตข้อมูลนะคะเป็นฐานข้อมูลกลางเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยสามารถรับทราบข้อมูลร่วมกันนะคะจะได้ติดตามกันได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกๆหน่วยนะคะได้มีการเชื่อมโยง ข้อมูลนะคะให้ถึงการอัปเดตกันด้วยนะคะเพื่อว่าแต่ละที่อาจจะมี ข้อบางข้อที่ไม่เหมือนกันจะได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ช่วย support กันนะคะ ก็นั้นแต่เป็นเรื่องของสังคมเรื่องของประเทศชาติเรื่องของหน่วยราชการทุกอย่างเรื่องของรัฐบาลที่ต้องช่วยกันดูแลตรงนี้ให้ยาเสพติดในประเทศของเราหมดไปค่ะ นอกจากนี้นะคะที่แน่นอนเลยทุกคนทราบค่ะว่าถ้ายาเสพติดเราลดน้อยลงปัญหาต่างๆที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นการ ขโมยกระโจนเล็กๆน้อยๆจนไปถึงการ ปัญหาที่ใหญ่ขึ้นมา มันมีพื้นฐานในเรื่องนี้ทั้งหมดนะคะยาเสพติดเนี่ยถ้าเราช่วยกันจริงๆจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้อีกเยอะมากๆนะคะอันนี้เป็นปัญหาที่พระเจ้าอยู่หัวเองก็ทรงเป็นห่วงประชาชนทุกๆคนในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าก็เด็กๆทั้งหลายก็เป็นอนาคตของชาตินะคะก็เป็นสิ่งที่ นะคะก็ขอให้มีความเด็ดขาดในเรื่องนี้เพราะว่าจะได้ ไม่เกิดในส่วนของคนทำงานนะคะว่า เราเองเนี่ยดูแลประชาชนแล้วเราก็ต้องดูแล ข้าราชการแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ไม่ไว้ใจกันแต่อะไรแต่ว่าเราอยากให้เป็นตัวอย่างที่ดีของประชาชนว่าเออพวกเราเองเนี่ยที่ทำงานทุกวันนี้ไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสิคะเราจะได้มีค่ะ และในเรื่องของการบำบัดรักษานะคะก็ขอให้ปปสนะคะอปท มหาดไทยสาธารณสุขตำรวจนะคะทหาร ทำงานอย่างบูรณาการนะคะแล้วก็ขอให้เร่งพิจารณา ในการเพิ่มในเรื่องของสถานพยาบาลก็ทราบดีว่าบางที่เนี่ย อาจจะไม่ อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของการตัดวงจรของยาเสพติดเนี่ยนะคือกระบวนการที่ยั่งยืนที่สุดนะคะบำบัดรักษาเสร็จตัดวงจรให้จบ ผู้ขายก็โดนทำโทษโดนในเรื่องของเอ่อการยึดทรัพย์ไปนะคะแต่อยากให้อยากให้จำไว้เสมอว่าการดูแลคนที่เสพยานั่นคือการรักษาคนที่ป่วยคนที่ไม่สบายก็ขอให้ทุกคนมีความใจดีมีความเมตตากับผู้เข้ามาบำบัดรักษานะคะอันนี้สำคัญมากๆถึงว่าฟังแล้วอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่กำลังใจเท่านั้นที่จะทำให้คนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้เดินออกไปอย่างสง่างามอย่างใจเข้มแข็งนะคะอันนี้ก็ขอให้ทุกฝ่ายไม่ลืมในเรื่องนี้ค่ะที่สำคัญค่ะการฝึกอาชีพต่อจากนั้นนะคะก็ขอให้เป็นรูปธรรมที่จริงจังตัวดิฉันเองนะคะยังคุยกับกลุ่มในวงเล็กๆ session ที่จบเนี่ยทุกคนทำมาดีหมดแล้วเรื่องของการบำบัดนี่แล้วก็มีอาชีพเป็นหลักสูตรจริงจังเพื่อจะได้เป็นฐาน ก็สุดท้ายค่ะขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่ายาเสพติดนะคะจะหมดไปจากประเทศก็ขอเริ่มที่เศรษฐกิจเนี่ย ลดลงอย่างน้อยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ขอให้ทุกคนประเทศของเรานะคะกลายเป็นประเทศที่ปลอดยาเสพติดค่ะเป็นประเทศสีขาวทุกๆพื้นที่ไม่ใช่แต่เพียงร้อยเอ็ดเท่านั้นแต่ก็ต้องขอบคุณร้อยเอ็ดค่ะที่เริ่มต้นอย่างสวยงามและคิดว่าเมื่อจังหวัดอื่นๆเหมือนกันขอบคุณค่ะ
ข้าราชการในจังหวัดทั้งหมดเลยนะครับเอาเอา
พอดีใกล้หายแล้ว ก่อนอื่นเลยนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
หนึ่งสองสาม
ชน การด้วยการมีส่วนร่วมหรือ ซี พี พี เอ็กซ์ นะครับในชุดชปตสิบสองชุดโดยได้ได้รับงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็มูลนิธิครับผมครับแล้วก็สุดท้ายครั้งที่เก้ายังมีผู้มีผลบวกหนึ่งร้อยสามสิบเก้ารายส่งเข้ารักษาที่มินิธัญรักษ์ครับผม
ครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆพวกทั้งตรวจสุขภาพทั้งมีเฉพาะผู้ชายครับผู้หญิงเราเอาไว้ที่โรงพยาบาล
ส่วนราชการที่ให้การฝึกอาชีพระหว่าง
ก็ได้ครับ แต่จริงๆคือ สมรรถภาพของมันก็คือบำบัด
ค่ะทำอาหารด้วยน้องนะคะ
เอามัน
หน่อยครับ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด
ที่รัฐบาลได้มีนโยบายกำหนดให้การแก้ไขปัญหาสำคัญโดยมีแผนในการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหาเร่งด่วนในระยะสามเดือนซึ่งแต่วันที่หนึ่งเจ็ดโดยได้ยึดตามแนวแบบรูปแบบแนวทางของทางได้ดำเนินการสร้างความเข้าใจและการตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยได้รักษาผู้ติดยาเสพติดตามแนวทางของรัฐบาล ซึ่งตั้งแต่การสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่การคัดกรองค้นหาผู้เสพผู้ใช้ยาและสารเสพติดซึ่งกลุ่มผู้ที่เป็นเป้าหมายของเรานะคะมีอายุการคัดกรอง สู่การบำบัดรักษาโดยครบถ้วนทุกท่านค่ะทำให้อำเภอจตุรพักษ์พิมานสามารถสร้างชุมชนที่ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและคณะ
คณะใหญ่มากนะคะเพื่อตั้งใจจะมาให้ก็เป็นวาระแห่งชาติแล้วเนี่ย เรื่องนี้ก็รู้แล้วเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่สามารถกลัวมันเป็นสถาบันของที่ทำงาน แล้วก็ของจังหวัดรวมไปถึงประเทศ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะและแน่นอนว่าทุกคนที่หันหน้าหายาเสพติดต้องการกำลังใจ เวลาที่ใจอ่อนแอเนี่ยมันก็จะหันไปพึ่งอะไรที่อาจจะไม่ถูกต้องอาจจะผิดพลาดไปเช่นยาเสพติดเป็นต้นแต่การที่จะช่วยเขากลับมาได้ต้องต้องอาศัยกำลังใจอย่างมหาศาลนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านนี้ด้วยว่าทุกคนมีส่วนในการช่วยให้ผู้บำบัดหายเร็วขึ้นต้อนรับเขากลับสู่สังคมให้โอกาสเขาเมื่อก้าวผิดพลาดไปได้เริ่มใหม่ได้ทำใหม่ได้อันนี้คือกำลังใจคือโอกาสที่สำคัญนะคะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะวันนี้เองค่ะรัฐบาลมาเพื่อดูว่า ร้อยเอ็ดให้ประเทศของเรานะคะมียาเสพติดน้อยลง น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะปราบปรามยาเสพติดอย่างนะคะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญให้ทุกคนช่วยกันให้เต็มที่มีอะไรค่ะหรือยังไงรัฐบาลจะช่วยเหลือแล้วก็จะทำนโยบายนี้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะขอให้ทุกท่านปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นะคะแล้วหวังว่าจะได้พบกันอีกเลยค่ะขอบคุณค่ะ